พิพัฒนมงคล ความพิบูลพูนผลความผาสุกแห่งจิตแห่งใจขอจงบังเกิดมี กับญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายที่อยู่ภายในวัดศรีอุดมวงศ์ก็ดีหรือว่าญาติโยม ผู้ที่ติดตามรับฟังอยู่ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา อยู่ในขณะนี้ก็ดีสำหรับช่วงเช้าของมื้อนี้ก็ ถึงเวลาก็สิได้เข้าสู่พิธี ทำบุญตักบาตร กราบพระสมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะกราบพระสมาทานศีลแล้วก็ถวายทานแล้วก็ฟังการกล่าวอนุโมทนาคาถา หรือว่าการ เว้าชื่นชมชื่นชมยินดีกับน้ำจิตน้ำใจ ของญาติโยมสาธุชนคนดีที่ได้เข้ามาร่วมกัน ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่มื้อแรก จนมาถึงมื้อสุดท้าย ก็เหลือเท่านี้ละมาถึงมื้อสุดท้ายก็เหลือเท่านี้ เหลือบ่หน่อยเหลือบ่หลาย แต่จังใดก็หลายกว่าพระอยู่เนาะ เหลือหลายกว่าพระอยู่ๆนี่ สำหรับญาติโยมเมื่อคืนก็ต่อสู้กัน เบิดคืนต่อสู้กับหยังต่อสู้กับความง่วงเหงา เหานอน ก็เป็นตาอ่อนซ่อน นำญาติโยม สาธุชนคน ดีที่ตั้งจิตตั้งใจไว้เป็นอย่างดี บางคนก็ตั้งใจว่าโอ้ย คืนวันวิสาขบูชา สินั่งฟังเทศจนสอดแจ้ง ก็เฮ็ดได้อีหลี บางคนก็โอ้ย สังขารร่างกายคือสิบ่ไหว ก็สิฟังนางฟังไปน้ำนอนฟังไปพร้อม แต่ว่าบางคนก็ตั้งใจว่าสินอนฟังเทศเบิดขึ้นสอดแจ้งก็มีก็เฮ็ดได้อีหลี <laughs> นอนฟังเทศเบิดขึ้นสอดแจ้งแบบบ่ต้องเกรงใจผู้ใด นอนเซ้ยเตยเว้ยพระก็เทศไป โยมก็นอนฟังไป ฟังไปบางเทื่อก็ยังมีเสียงสอดแทรกขึ้นมาเป็นครั้งคราวเป็นจังหวะด้วย <laughs> สำหรับตอนนี้ญาติโยม ที่กำลังเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจเป็นมือสุดท้าย วิทยุนี่กำลังโอยั่งอยู่เด้อวิทยุนี่ ผู้ใดบ่ท่านใดวิทยุไปไว้เปิดฟังธรรมะ หมุนไปไว้ขึ้น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ตัดสายปรับโลดเด้อ หมุนไปมองใดบ่ได้อีกลูกหลานสิมา หมุนไปจับหมุนไปมองไม้ก็หมุนไปบ่ได้เพราะว่าเฮาตัดสายพานมันออกแล้ว หมุนไปไว้ร้อยเอ็ดแล้วก็ตัดปั๊บหลด บ่แม่นร้อยเอ็ดทางกาฬสินธุ์พุ่นเด้ ร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์เพื่อที่สิได้ฟัง ธรรมะได้ฟังสาระดีๆจากทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ว่าสิเป็นการเปิดจากคอมก็ดีเป็นหลวงพ่อ เอ็ม พี สาม แล้วก็ จากครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมาแสดงสดอยู่ทางลานถ้ำ ของวัดศรีอุดมวงศ์ก็ดีก็ถือว่า ญาติโยมเป็นผู้ที่มีโอกาสดีแล้วได้ฟังสิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสารัญจะสารโตยตวาอสารัญจะอสารโต เตสารังอธิคัจฉันติสัมมาสังกัปปะโคจลา บุคคลใดเมื่อมองเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ มองเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระบุคคลนั้นย่อมเจริญไปในทางสัมมาทิฏฐิเพิ่นว่าย่อมเจริญงอกงามไปในทางบุญอย่างเดียว เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการที่เฮาได้เข้ามาเข้ามา ศึกษาในเรื่องของหลักธรรมคำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นว่ารถพระธรรมล้ำเลิศประเสริฐแน่ใช้รถแก้ความสวยสวยทุกอย่างรถที่ใจดวงใจใสสะอางอย่าเลิกล้างห่างวัดหัดฟังธรรมฟังธรรมแล้วเข้าใจโยมก็ยินดีในการที่สิทำพร้อมที่สิทำคือย่าย <coughs> ย่ายย่ายอำค่าเนาะอยู่ทางไหนเนาะย่ายอำค่า เพิ่นว่าเอาปัจจัยเอาเงินใส่ถุงมานำ ใส่ไปใส่มาจนฮอดมื้อนี้เบิด เกี้ยงคอรอย่างอยู่ยี่สิบบาทไว้ถ้าใส่บาท บัดกลับบ้านจักสิได้กลับจังไดเนาะยายอำค่าเอ้ย <laughs> บ่ยากเพิ่นว่ากลับไปบ้านไปขอเงินอย่างน้ำลูกก็ได้เพิ่นว่า ผู้นี้ตั้งใจคักจักลูกเขาสิให้บ่ให้ก็บ่จักเนาะ ได้ตั้งจิตตั้งใจไว้ตั้งจิตตั้งใจ การได้เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม ในทางพระพุทธศาสนาเฮ็ดให้จิตให้ใจของเฮามันซุ่มมันเย็นยินดีในการที่สิเสียสละบ่ว่าบ่แม่นว่าโยมทำบุญมื้อนี้แล้วโยมสิ เบิดเงินไปเลยเงินนั่นสิสูญเปล่าไป ถึงแม้ว่า เงินบ่ได้อยู่กับเฮาปัจจัยบ่ได้อยู่กับเฮาเปรียบคือกันกับโยมเอาเงินไปฝากธนาคาร เงินก็บ่ได้อยู่นำเฮาคือกันแต่ว่านั่นเป็นของเฮาบ่ ลองคิดเบิ่งเงิน ที่มีอยู่ในบัญชีในธนาคาร แม่นว่าเงินสิบ่ได้อยู่กับเฮาแต่ว่าก็เป็นของเฮาอยู่ การที่เฮามาทำบุญแม่นว่าปัจจัยบ่ได้อยู่กับเฮาเงินทองบ่ได้อยู่กับเฮาแต่ว่าก็ยังเป็นของเฮาอยู่คือเก่าถึงเวลาจำเป็น ที่เฮาสิเอาออกมาใส่ออกมาจ่ายเอาออกมา บริหารมันก็ย่อมเอาออกมาได้คือกันแต่ว่าเอาเป็นโตเงินบ่ได้ สิได้ออกมาเป็นโตบุญเด้อสำหรับญาติโยมผู้ที่ มาร่วมกันทำบุญอยู่ทางวัดศรีอุดมวงศ์ก็ดีหรือวัดอยู่ตามวัดว่าอารามใกล้บ้านของญาติธรรมก็ดี ถือว่าการที่เฮาเข้ามาทำบุญ เข้ามาทำบุญเฮาเข้ามาให้การ ค้ำจุนให้การค้ำชูพระพุทธศาสนา เฮา ซอยส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอ๊ะแต่มามาเบิงเจ้าของในหน้าจอทีวีตอนเช้ากับมื้อคืนมันคือบ่คือกันเนาะ มันมื้อคืนลุกมาใหม่ๆเป็นตาโปๆแต่มาจนได้รูปตาเจ้าของมันตาผู้อื่นติดมาบ่ซั่นเด้ มันว่าตอนเช้ามันคือบ่โปบันไดมันลุกแต่โดนเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นญาติโยมที่นั่งอยู่นี่เอาผู้ใดเบิดเงินแล้วยกมือขึ้น บ่เบิดเอาผู้ใด เงินยั่งอยู่ในกระเป๋ายกมือขึ้น เอามือลงอยากเบิดบ่บาทนี่ ฮะ บ่เบิด ขั้นบ่เบิด โยม ได้ยินพระอาจารย์เว้าอยู่บอกว่าหนึ่งผู้ใดสิซอยถม ดิน รถละสามร้อย คือนางเงียบแถวบัดนี้ ฮะ <laughs> ลงบัญชีไว้ก่อนก็ได้บ่เจ็บเดี๋ยวนี้เอา บ่เจ็บเดี๋ยวนี้ ผู้ใดสิถมแน่ ไอ้เวทถมแล้วบ่แม่ ลงบัญชีไว้ก่อนก็ได้ แม่น้อยรถหนึ่ง เอาแม่น้อยหนึ่งรถแม่ปูอีกรถหนึ่ง ซอยกันซอยกัน ปีหาเก้าได้มานั่งอันนี้เฮาเฮาถมปรับพื้นที่ไว้ปรับพื้นที่ไว้ เดี๋ยวปัจจัยบ่ท่านมีมือนี้ก็บ่เจ็บมือนี้ดอก ตอนนี้ขอไล่เส้นก่อนล่าไล่ซื้อก่อนล่าไล่ซื้อก่อน อยากเปิดอยู่คือกันแล้วเอา สิถมไว้คือกันล่ะค่ะเทียได้กลับมาอยู่ถม <laughs> ถมไว้รถหนึ่งเดี๋ยวสิจกปัจจัยให้ ถมคือกันรถหนึ่งเอาเด้อโยมเด้อถ้าโยมซ่าบ่ท่านใจได้นี่ถ้าโยมซ่าอาจสิเสียใจเดี๋ยวถมเบิดก่อนพระอาจารย์บ่รับเด้ รถหนึ่ง รถเดียว เอาเด้อย่ายเด้ออย่านางเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันซื่อๆเด้อ ก็สั่นบ่เต็มเด้ ผู้ใดยกมือฉายไฟได้นะโยมนะยกมือฉายไฟบุ้ยผู้ใดยกเป็นแถวทราบลาบจากให้โยมอยู่ทางบ้านได้มาเห็นภาพบรรยากาศจังซี่เด้บ่ต้องแย่งกันบ่ต้องแย่งกันเดี๋ยวเสมียนเดี๋ยวไปจดเองแม่ฟ้าเป็นสุวรรณเรขา <laughs> ถมไว้โลดคนละคนละรถสองรถแล้วแต่กำลังของเฮา ผู้น่ะอยู่ข้างนอกก็ยังมีอยู่ข้างนอกก็มีเด้ออยู่ข้างนอกก็มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอัตตานันจะพรัญจะทานังเทติ การให้ท่านบ่ให้เบียดเบียนตนเองแล้วก็บ่ให้เบียดเบียนผู้อื่นเฮาพ่อที่สิเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะโยมเนาะถ้าโยมมีหน่อยโยมอย่าเฮ็ดหลาย มันสิเฮ็ดให้เฮาลำบากเด้อโยมเด้อ ถ้ามีหน่อยอย่าไปเฮ็ดหลายมันสิเฮ็ดให้ลำบากตัวของเฮาสิลำบากครอบครัวของเฮาก็สิลำบากแต่ว่าถ้าโยมมีหลายโยมก็อย่าเฮ็ดหน่อย เดี๋ยวพระอาจารย์สิลำบาก หา <laughs> หาเงินไปไปใส่หนี้ค่าค่าดิน ค่ารถถมดินนะเพราะฉะนั้นโยมก็ซอยกัน คนละรถคนละสองรถแล้วแต่กำลังศรัทธาก็อาตมาสิว่าได้ซอยหลายอาตมาก็สิเดินทางมื้อนี้คือกันนะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ซอยหลาย จงพอเหลือแต่ค่าน้ำมันรถกลับไป ไปมองไหนก็ยังดีเด้ได้ทำบุญน้ำเพิ่นสุหม่อง ได้ทำบุญน้ำเพิ่นสุหม่องบางเทื่อเฮาเฮ็ดบุญแล้ว บุญนั้นตอบสนองไว้ไว้ขึ้นไว้ไว้ ว่านทอดผ้าป่าอยู่พูดอยู่ไอ้ค้อนสารก็ได้ทำบุญน้ำเพิ่นบัดมาฮอดนี่บ่ทันได้ว่าหยังอยู่ โยมแปดบัดอ่อนปัจจัยถวายพันหนึ่งนั่นได้ขึ้นมาแล้ว ถวายใส่มือให้พันหนึ่ง ก็อนุโมทนาสาธุเป็นค่าเดินทาง ถ้าเกินสามพันบ่ได้ <laughs> เกินสามพันเดี๋ยวผิดกฎหมายผิดกฎหมาย <laughs> พระเจ้ากำลังร่างกฎหมายออกมาแบ่งเอา แบ่งเฮ็ดสองซ่องสามซ่องคันสิถวายหลายซ่องนี่สองพันห้าซ่องนี่สองพันห้าบ่รับเกินสามพัน แต่ว่ารับหลายเทื่อ ต้องฉลาดเนี่ย <laughs> ทำพระเจ้าเว้า เอ๊ะเป็นพระนี่ คือว่าบ่จับเงินจับทอง อาตมาบ่ได้รับเงินรับทองบ่ได้ถือเงินถือทองอาตมาถือแต่ซองปัจจัยสนอง ผู้ถามก็เลยเบิดความเว้าเด้ เอาผู้ใดสิจองเป็นเจ้าภาพกะอ่ายกมือขึ้นเด้อเสมียนกำลังหาจดท้ายรูปบ่เดี๋ยวแอกก่อน แล้วแล้วบ่ โอ้ยัง <laughs> แบบนี้ได้หยุดกั้นใจไว้พุ่นเด้กำลังคาเทียกำลังทายถือตอนอ้าปากพอดีเนี่ย ภาพทุกมือนี่มันอันตราย แล้วไปเดี๋ยวนี้มันใจสิขาดเราได้นี่ กั้นใจกั้นใจก็เจ้าทายรูป ยกมือยกมือผู้ใดสิจองเป็นเจ้าภาพโอ้ยบ่แม่นหน่อยตัวบาทนี่โอ้ยเกือบสมุยบ่เว้าเนาะ เงินสดเงินสดอยู่นี่บ่กล้าเปิดย่านย่านย่านจับสนผ่าพิษ <laughs> จับสนผ่าพิษโยมมาสิว่าเอานิ้วโป้หยังขึ้นไปอยู่พุ่นมาสิว่า <laughs> นิ้วโป้พระเป็นหยังคือบ่มีเล็บบัดสิว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวบัดลุกไปเจ้าค่อยสิเอาออกมาเอาออกมา ถวายไว้บ่ได้ถวายเอาออกมาให้ทั้งหมวดแม่น้อยไว้เนาะ คาถมดินทั้งเบิดเป็นจักรถพระอาจารย์ หรือว่า รถแรกพันรถ พันรถสำหรับญาติโยม ผู้ใดที่สิพ่อที่สิมีกำลังซอยกับซอยกันเด้อ เพราะว่าที่พระอาจารย์เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้นี่พระอาจารย์บ่ได้เอาไปนำ มันไปทางใดก็บ่ได้เอาไปนำเฮ็ดไว้ก็คือเฮ็ดให้ไว้กับบ้านของเฮาเฮ็ดไว้ให้กับวัด ของเฮากับวัดที่อยู่ภายในหมู่บ้านของเฮา มันสิอยู่ไป ฮอดเส้นลูกเส้นหลาน นี่แหละเพิ่นว่าย่ามเมื่อฝูงสัตว์เสื้อสูญชีพชีวิต หูบห้อยกระสุนเสียไปบ่ฮอนหวนเห็นใด ยั่งทออัฐิเบื้องอังข้านเท่าทานสิถมถ่วมแผ่นพื้นให้เฮาได้หูเห็น ส่วนว่าน้ำโคดเสือเสียงซื่อศักสกุลบ่ฮอนสูญเสียไปจากโลกากวง เทิงพองบุญกุศลเบื้องป่าปังกำบาปหากสิยั่งอยู่ข้างพ่ายซอยฮอดลูกหลานเพิ่นเด้เพิ่นว่า ชื่อเสียงของเฮา ที่เฮาเฮ็ดไว้ได้ร่วมได้สร้างไว้บางเทื่อมีชื่อเขียนติดไว้ก็มีเด้ บ่แม่นลูกแม่นหลานดอกบัดบางเทื่อเจ้าของกลับมาเกิด กลับมาเกิดได้มาเห็นชื่อเก่าเจ้าของนามสกุลเก่าเจ้าของโอ้ยอันพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้พาเฮ็ดไว้อยู่ตัวนี่เพิ่นกลับมาเกิดในตระกูลเก่าเจ้าของกลับมาเกิดน้ำลูกน้ำหลานได้มาเบิ่งบัดว่าโอ้ยผู้น่ะย่าผู้น่ะยายพาเฮ็ดไว้ได้มาอ่านเบิ่งทางที่แท้มันเจ้าของนั่นล่ะเฮ็ดไว้ กลับมาเกิดกลับมาเกิดได้มาเห็นชื่อเก่าเจ้าของกะอ่าได้โอ้ยดีอกดีใจที่ทาง บรรพบุรุษของเฮาพาสร้างคุณงามความดีอยู่ข้างนอกพุ่นก็มีเด้อแม่ฟ้าเด้อเพิ่นยกมือไว้อยู่อยู่ข้างนอกย่างเก็บให้เบิดละมื้อนี้ ขนาด อยู่ในกระเป๋าเบิดแล้วก็ยังให้เส้นไว้แหม <laughs> บ่ธรรมดาเด้ <laughs> ให้เส้นไว้ให้เส้นไว้ บ่ธรรมดาเปิดโอกาสเปิดโอกาสให้โยมได้ร่วมบุญกัน ร่วมบุญกันประมาณ พระอาจารย์ว่า ชุดแรกล็อตแรกนี่สิมาถมกับประมาณจะพันรถพันรถรถละสามร้อยเป็นเท่าไหร่ฮะ สามแสน สามแสนบาทบ่หลายดอก เอาเงินเดือนผู้เฒ่าออกมาซอยกันทุกเดือนทุกเดือนก็สิไข่อยู่ จนกว่าสิครบสามแสนเด้อเงินเดือนผู้เฒ่าอย่าอย่าพากันใส่เด้อแม่เด้อ ยายเวทได้จักได้จักร้อยแล้ว เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสมมติเจ็ดร้อยร้อยคนจังสิ เดือนหนึ่งสิได้จักบาทเหรอ ได้เจ็ดหมื่นอยู่บ่ ร้อยคนเจ็ดหมื่น สามเดือน ได้สองแสนเอ็ด สี่เดือนได้สองแสนแปด เอาหาเดือนซะเนาะ หาเดือนอดเอาอย่าใส่เด้อ <laughs> บ้านพระในเสียเอาเบิดเอาเสียงไอ้เลียวบ่ได้เอาบุดอกอยากให้โยมฝากไว้ อยากให้โยมฝากไว้ในธนาคารบุญเฮาเฮ็ดไว้เฮาสร้างอนาคตให้กับเจ้าของ ต่อไปในมือข้างหน้า อนาคตในปัจจุบันหรือว่าฐานะในปัจจุบันนี่เฮาสร้างไว้หลายพอแห้งแล้วล่ะจนอายุของเฮา มอแล้วคือกันกับต้นไม้ที่ยืนไกลฟังในนางไกลห่วยตอนนี้ญาติโยมหลายท่านหลายคนก็เข้ามาสู่ไหว้กล้วยไม้แล้ว ไหว้กล้วยไม้คืออย่างย่าย ไหว้ไก่มวย จักมือใดมันสิย่วยไป เพราะฉะนั้นเฮาก็จังคอยมาเฮ็ดไว้เตรียมตัวไว้ เฮามาฟันเหื้อไว้ประสงค์แห่ขามฟัง ปลูกคังไว้ประสงค์ยอมเครื่องไหม สารไส้ไว้ยามฝนสิมาหอดเพี้ยนพำไว้พ่อได้เติมบุญพี่น้องเอ้ย เพี้ยนพำไว้พ่อได้เติมบุญ ทุกปีอาตมาโยพุ่น วันที่สามมิถุนา อาตมาโย วัดเนินตากแดดก็ได้พาโยมเฮ็ด ผ้าป่าทำบุญทุกปีทุกปี ทำบุญถวายผ้าป่าให้กับทางวัด เพราะว่าทำบุญวันค่ายวันเกิดวันที่สามมิถุนาได้เฮ็ดมาทุกปีปีนี้ทุนบ่หลาย ก็เลยได้พาโยมเฮ็ด ส่วนโยมทำบุญถมที ถมทีอาตมากับบ่มีปัจจัยกำลังสิเดินทางกันเลยเฮ็ดได้ซ้ำเจ้าของเฮ็ดน่ะ ไปเส้นปั๊มแก๊สเขาเจ้าก็บ่ให้เส้นแหม ว่าเส้นไว้เที่ยวนาจังสิมาจ่ายเด้อเขาเจ้าบ่ให้เส้น <laughs> <laughs> เฮ็ดได้ซ้ำใดก็เฮ็ดซ้ำนั่นเนาะเฮ็ดได้ซ้ำใดก็เฮ็ดซ้ำนั่น ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ ถือ จดเอารายชื่อ แม่ฟ้าไปบ่ทันได้ฮอดก็ยกมือค้างไว้ก็ได้เด้อ <laughs> ยกมือค้างไว้เดี๋ยวสิฮอดใกล้สิฮอดเวลาแล้วแปดโมงก็สิได้ ร้องเพลงชาติ ร้องเพลงชาติตอนนี้ยังเปิดโอกาสให้กับญาติกับโยมได้ ร่วมกันทำบุญเป็นเจ้าภาพ ถมทีเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพ ดินเป็นเจ้าภาพดินถมทีที่พระอาจารย์ ได้บอกญาติบอกโยมพระญาติพระโยมเฮ็ด พระญาติพระโยมเฮ็ดเพราะฉะนั้นญาติโยม สาธุชนคนดีทั้งหลายที่เฮาได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตตั้งใจว่าเฮาสิเฮ็ดร่วมกันเฮ็ดไว้คือกันกับเฮาเอา เงินไปฝากธนาคารไว้ละโยม มันบ่ตกเหียเสียหายไปได้เป็นของเฮาคือเก่ายกข้างยกข้างนอกก็มีอีกเพิ่นนั่งอยู่พุ่นเด้ออยู่ข้างนอกก็มีอีกอยู่ข้างในผู้ใดบ่ทันได้ บอกรายชื่อทางแม่ฟ้าไปก็บอกหรือว่าผู้ใดบอกแล้วอยากทุติอยากตัดติก็ได้เด้อ รอบที่สองรอบที่สามว่าซั่น ครับนิมนต์ครับอาจารย์
ใครยังไม่จดชื่อยกมือขึ้นอีก แม่สุรินทร์ไปไปจดชื่อแล้วก็มาขีดรวมกันไว้ จดไว้เฉยหรอกแล้วก็มาเอามามาตีมาไล่ใส่กันทีเดียว หากระดาษเปล่า ยกมือไหว้โยมยกมือไหว้ฝั่งนี้แม่สุรินทร์เอาฝั่งนี้เลย อ่าหรือว่าถมที่วันวิสาขบูชาเป็นพุทธบูชาโยม เพราะแผ่นดินนี้เป็นเป็นแผ่นดินของพระพุทธเจ้า ไม่มีใครเอาไปได้โยมเพราะซื้อถวายวัดอะ ซื้อถวายธรณีสงฆ์ อยู่คู่ฟ้าดินสลาย ฟ้าดินสลาย เจ้าภาพ เจ้าภาพคุณยายเพลินมาบอก เราส่งส่งไปแล้วหกแสนบาท ครบละ ปีหนึ่ง เหลืออยู่ห้าแสน แสนสี่ <laughs> เฮ้ยห้าล้านสี่โยม ห้าล้านสี่ หรือห้าล้านสี่ เจ้าภาพมันก็พูดอ่อยๆว่าอาจารย์ ไม่ต้องส่งถึงก็ได้หรอกหกแสนหน้า ส่งตั้งสามแสนก็ได้สี่แสนก็ได้สามแสนก็ได้อืม มันจะได้สร้างโบสถ์บ้าง เขาว่างั้นเด้แต่ก็พูดเข้าทางอาตมาอยู่ <laughs> ส่วนดินนี่ไปติดต่อ ให้ก็เหมาเอาเหมาไป เปลี่ยนกันเหมา เจ้านั้นมั่งเจ้านี้มั่งล็อตแรกก่อนล็อตแรกเอาสักห้าสิบเซนก่อน อยู่ประมาณสัก หลายร้อยรถอยู่แต่เขาก็ ตีไปรถละสามร้อย หรือสองร้อยก็ได้นะแต่ยอมมีมี มา ทมทบกันแล้วก็ ไปจ่ายค่าน้ำมูกน้ำมันเขา อันนี้ก็อาตมาไปไอ้ บอกไอ้วานนี่เจอยมแป๊ดยมแป๊ด ยมนอมได้ออกก็คนละครึ่งได้แสนกว่าได้ คนละห้าหกหมื่นได้ช่วยกัน ยืมก่อนแล้วก็ถิ่นแล้วค่อยมาคืน ว่างกันเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็ปล่อยไปงั้นแหละ อย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานน่ะถ้าเกิดเราถมเนี่ยรถก็เข้าไปจอดได้เพราะว่าจะแทง ทะลุตัวห้องน้ำเนี่ยตรงรั้วห้องน้ำเนี่ยรถที่วิ่งเข้าไปนี่เลยปุ๊บกลับ มาจอด เวลามีงานน่ะ มีงานเพราะอย่างไรก็วิ่งไปวิ่งมาปั๊บจอดอันนี้ปั๊บน่ะมี รั้วมีไฟมีสปอตไลท์ เวลามีงานปุ๊บโอ้จะจัด ขบวนรถตักบัสยี่สิบคัน ก็มาจอดข้างหลังเลยขึ้นรถข้างหลังเลยโยมไม่ต้องไปจอดหน้าทาง แล้วก็รถออกจากวัดหลุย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 ไป ไปจอดไม่ต้องไปจอดข้างทาง ปีหน้า ปีห้าเก้าก็จะ ก็จะปรับดินเทคาน เทคานแล้วก็ทำฐานพระ ปีห้าเก้าเนี่ย จะเทพระพุทธรูปองค์ใหญ่ น่าจะใหญ่กว่านี้อีกโยม ใหญ่กว่าองค์นี้อีก มองมาให้เห็นตางานตาน่ะ แล้วก็เป็นเป็นอาสงอาสงถาวร บรรจุพระได้สักร้อยหนึ่ง เวลามีการมีงานใต้อาสงก็จะทำเป็นห้อง แบบนี้ห้อง เวลาครูบาอาจารย์ไปเทศไปอะไรก็จะอยู่ใต้ห้อง มีห้องน้ำห้องอะไร ญาติโยมก็ไปนั่งฟังเทศน์เป็นลานเพลิน อาจจะไม่ได้มุงหลังคา มุงเฉพาะ ถ้ามุงก็จะมุง ข้างนอกแม่สว่างสนธิมูล ลงไปด้วยแม่สว่างสนธิมูล หนึ่งรถนะ เออว่าไปก่อน ยังไม่ต้องเก็บตังค์ก็ได้ยาย โยมตั้งใจเอาไว้ โยมตั้งใจนี่ เทวดาก็จดชื่อโยมไปไว้ละโอ้ยายนี่ตั้งใจตัวเนี่ย ตั้งใจ รถหนึ่งสองรถสามรถสี่รถห้ารถ ตั้งใจเนี่ยพอตั้งใจปั๊บเทวดาก็จดชื่อไปครูบาวิ จดชื่อเลย บันทึกชื่อใส่ แผ่นทองคำแผ่นทองแดงทองทองเหลืองก่อน วันนี้กราบนิมนต์มหาสุริยา สัมโม อ่านั่นก็ในช่วงนี้ก็นิมนต์นะครับจะได้ อาจจะได้ กราบพระก่อนนะ จะได้ เวลาโยมอยากกลับบ้านแล้ว อาตมาก็จะเตรียมเตรียมอุปกรณ์เตรียมทำบัตรเตรียมอะไรต่างๆ เพราะวันที่ห้าเนี่ยเดินทางไปกรุงเทพ ตอนนี้เขาก็จัดเขาก็รอคอยรอคอย อ่าว่าไทยเลยเมื่อไหร่จะมาเนาะไทยเลย อ่าไทยเลยจะมีมะขามหวานไม่ต้อย กรุงเทพ แล้วก็ในช่วงนี้ก็นิมนต์ได้กราบพระเนาะ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านจะมาใส่บาตรเด้อเจริญพร <laughs> คงจะนิ่งแล้วล่ะ อาโยมคุกเข่าขึ้นแม่กราบพระกันก่อน กราบพระพอดีถึงเวลาสองโมง <coughs> นิมนต์ครูบาอาจารย์กราบพระ เอ้านาฬิกาไม่ตรงกันเหรอ